มาร่วมงาน summer เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับเป็น Summer Sale ครับที่ Terminal 21 ครับถือเรียกได้ว่าลด 70%เลยมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้ครับ ผมคิดว่ามันคุ้มมาก ๆ เลยการที่ใครจะหาของขวัญให้กับคนพิเศษ หรือว่าวางแผนเตรียมเสื้อผ้าไปนู่นนี่นั่นไปเที่ยวให้มันเข้ากับช่วงซัมเมอร์นี้ผมคิดว่ามาที่นี่ได้ครับ
เรามี plan จะซื้ออะไรรับซัมเมอร์ไหมเอ่ย
ผมเองก็รับซัมเมอร์จะไปไหนจะไปทะเลจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องมาดูเสื้อผ้าที่นี่ว่ามันเหมาะกับที่ที่เราไปไหมเราก็ต้องควรมาวางแผนอีกทีหนึ่งกับสถานที่ที่เราอยากไปครับ
พูดถึงซัมเมอร์ก็ไม่ถามไม่ได้ว่าจะไปไหนเนาะสงกรานต์ที่จะถึงนี้อะไรอย่างนี้
ครับ <coughs> สงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับคงไปต่างประเทศกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
อืมคือ plan ไว้อยู่แล้ว
ใช่ ไปกับครอบครัวครับแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
ไปประเทศไหน
ไปญี่ปุ่น
ไปรับพระ
เออ
เจแปงใช่ครับไปรับซากุระกำลังบานเลยใช่ครับ
แล้วมีแผนพาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ขนาดไหนอะ
คือเป็น
ใช่ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นการ ไม่ได้เที่ยวนานมากกับครอบครัว แล้วก็ไม่ได้เที่ยวต่างประเทศนานมากครอบครัว อย่างต่างจังหวัดเคยไปเที่ยวแต่อันนี้เรียกได้ว่า ตั้งแต่ผมม.4ม.5ได้จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็หลายปีพอสมควรเพิ่งเป็นครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ทางครอบครัวก็วางแผนว่าจะไปเที่ยวกันเองอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ไปทัวร์ไปกันเองเลย
หรือว่าเป็นการพักผ่อนเพราะว่าทำงานหนักมาตลอด
ครับ ใช่ครับทำงานหนักมาตลอดก็อยากจะพักผ่อน เพราะว่าเราเองก็จะเปิดกล้องทำงาน 7 วันแล้วเป็นละครซีรีส์2เรื่องเลย
เออ เออ
เดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็จะเปิดMy Hero ด้วยที่เล่นเล่นกับไอกับมนเนต
อืม
แล้วก็เดือนหน้าเดือนเมษายนก็จะเปิดเล่นกับพี่เชียร์ที่คำพรซ่อนรักกามเทพ
แสดงว่า
ซีรีส์ The Cupid
พอเปิดกล้องแล้วแบบอีเวนต์ก็จะลดคือช่วงนี้กอบโกยเพราะว่าออกอีเวนต์แทบทุกวัน
ก็รับได้ครับถ้าใครจ้างก็รับได้ครับ เดี๋ยวบอกกองคิวละครก่อน
เออเออ
ครับ
ช่วงซัมเมอร์นี่คือไม่รับงานเลยเหรอเต้ยไปญี่ปุ่นอย่างเดียว
ครับไปวางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตกลงกันครอบครัวว่า อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว
งานแอปงานแบบน้ำไหมช่วงซัมเมอร์
อยากพาน้องไปเที่ยว อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวดีกว่า
ไปนานสักเท่าไหร่
อะไรนะครับ
ไปนานเท่าไหร่
ไปช่วงสงกรานต์พอดีครับ
อืม summer ไม่ถามมาได้อีก
<coughs>
เซ็กซี่แบบชุดว่ายน้ำโชว์ six pack อะไรอย่างงี้จะมีไหมเห็นไหมเอ่ย
อืม ชวนไปแล้วเมื่อปีที่แล้วไงที่ไปเที่ยวทะเล
เอาอีก เอาอีก
ไปภูเก็ต
เอาอีก
เอาอีกเหรอครับ เอาอีกเดี๋ยวรอซิกแพคไปเที่ยวอยู่ซิกแพคเดี๋ยวซิกแพคกลับมา
เฮ้ยแต่เราก็แบบเห็นเข้าฟิตเนสลง
<coughs>
IG เห็นแบบฟิตเนสอะไรเรื่อย
ครับ เดี๋ยวกลัวคนดูเบื่อไม่รู้คนดูจะเบื่อหรือเปล่า
ๆเบื่อค่ะ
ฮะ
เอาตอบเอง
ตอบเองเลย
เออตอบไป
อืมมีไหมคะมีแบบ
<coughs> ครับ
ติดต่อมาไหมคะ
ทาบทามติดต่อไหมหรือว่าปีนี้แบบ
ก็มีติดต่อมาครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่าผู้ใหญ่จะให้เราไปถ่ายไหมอะไรยังไงครับ
คือพักหรือเรา ยังไงไม่ firm หรืออะไรยังไง
<coughs> ก็ firm ครับ ตอนนี้ก็พร้อม
เออเออ
firm เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สองเรื่องอะไรก็ได้ถอดเสื้อทั้งสองเรื่องเลยครับ
อ๋อหรือว่าให้ไปดูในละครก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่อยากให้ดูในละครก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นตัวใหญ่ตอนนี้ก็จะเล็กลงบีบลงเล็กลงด้วยครับ
แต่ที่ติดต่อมาคือเป็นแบบโป๊เกินไปจนแบบผู้ใหญ่เขาไม่อนุญาตหรือ
เป็นซัมเมอร์ธรรมดาครับ
เออแบบสปอร์ตสปอร์ตอะไร
คือเราไม่ได้ถอด ท่อนบนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
อืม
คือ มีข่าวไปแล้วมีแอบมาถามเต้ย
อืม ครับ
เออ
เพื่อนคนสนิทที่มีข่าวกันก่อนที่
อะไรนะครับ
อาเป็นยังไงบ้างเออตั้งแต่แบบพูด
ข่าวออกไปแล้วก็แอบมาถามเลย
ก็ตกใจแหละครับ
ไปว่ามีคนคุยด้วยเออ
ก็ตกใจนิดนึงครับว่าไปเป็นแฟนเลย
เออ
ซึ่งข่าวบอกว่าเป็นแฟนเลยผมเองก็ช็อกเหมือนกันยังไม่ใช่นะครับตอนนี้ผมมีแต่แฟนคลับครับ
เออ
มีแต่แฟนคลับจริงตอนนี้หัวใจให้กับแฟนคลับจริงๆ
คือตอนนี้เหมื
ครับ
เพื่ออธิบายเพื่อยังไง
อนภาพของพี่ผู้หญิงเขาก็แบบออนไลน์อะไรอย่างงี้มีแบบส่งผลกระทบอะไร
<coughs>
กับพี่ผู้หญิงเขาไหมเอ่ย
อ่า
คนจำหน้าได้แล้วเขามาทักเฮ้ยคนนี้หล่อจังเลยอะเออเต้ยใช่ไหมคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ทักยังไงครับ ไม่ยังไม่เห็นมีครับยังไม่เห็นมี
เออๆเราหวั่นแบบอะไรแฟนคลับไม่พอใจหรืออะไร
ไม่มีครับแฟนคลับเข้าใจแฟนคลับเขารู้ว่าเรามีเขา ครับเราให้เขาอยู่ตอนนี้เราตั้งใจทำงาน
อืม
เราโฟกัสที่งานก่อนครับ
แต่เรียกว่าสถานะก็ยังคุยกันไม่ใช่แฟนตามที่แบบสื่อลงไปก่อนหน้านี้
ใช่ครับ ก็คุยกันเป็นกำลังใจให้กันครับใช่เพราะต่างคนก็ต่างทำธุรกิจของตัวเองผมเองก็อยากทำงานในส่วนของงานผมเองเป็นละครผู้ใหญ่มอบให้2เรื่องเลย2เรื่องก็7วันแล้วส่วนเขาก็มีธุรกิจของเขาเขาก็จะตั้งใจทำในส่วนธุรกิจของเราเราก็แค่เป็นแบบ
อา
คอย support ให้กันคอยให้กำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะการที่จะมีแฟนได้หรือการที่จะคิดถึงแต่งงานนู่นนี่นั่นเพราะเห็นบางสื่อบอกว่าแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยโหยังหรอกครับแม่ผมบอกว่านู่น30
อา เออๆ
35นู่นอะไรอย่างงี้ดีกว่าผมบอกว่า อย่างตัวเองอ่ะก็ต้องมีฐานะที่มั่นคงก่อนมีอะไรที่มั่นคงก่อนครับ
แต่เข้าใจใช่ไหมไม่ได้
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับทุกอย่างเข้าใจหมดเขามีความเป็นผู้ใหญ่มีความเข้าใจครับ
ไม่จะเกรงใจกลัวเขา งานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่เอาเราเข้าใจดีกว่าไม่ใช่คำว่าเกรงใจนู่นนี่นั่นเอาคำว่าเราเข้าใจกันดีกว่าครับ
ก็เรียกว่า happy ในสถานะนี้อยู่เนาะ
ครับ